ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมรถกระบะมือสองนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมลุยค่ะ Toyota Vigo Smart Cab ปี สองพันสิบ ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัวเตี้ยนะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถบ้านพร้อมเล่มนะคะ ชุดโอนมีครบ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่มีงานเก็บเพิ่มเติมค่ะ ตัวรถสภาพสวยค่ะ หน้าห้องเครื่องยังสวยงามตามรูปเลยนะคะ แคปเปิดได้ด้วยค่ะ ขึ้นลงก็สะดวก กระจกเป็นไฟฟ้าใช้งานขึ้นลงได้ครบทั้งสองบาน พวงมาลัยเป็น power นะคะ เป็นรถยนต์มือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ รถอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัดสดสนใจโทรคุยโทรนัดดูตัวจริง ติดต่อผู้ขายกันได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรคนขายให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ